สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 25 มกราคม คศ 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันในเวลา 18.15 น.เป็นต้นไปนะครับช่อง JKN 18 ยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่2นะครับก็จะถ่ายทอดสดทางเพจพลังใหม่นะครับในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก168นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยครับที่พักยก168มวยพักยกระบบออโต้นะครับเปิดราคาเดียวกับสนามมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวได้ตลอดนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีนะครับสำหรับตอนนี้พิเศษสุดนะครับสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์นะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือข้อความด้านล่างนี้นะครับคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยพักยกระบบใหม่มั่นคงปลอดภัยครับผมการันตีนะครับสมัครเลยที่ลิงก์ผมด้านล่างเองนะครับด้านล่างดีเลยนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ9ชนิดนะครับไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปจัดซื้อจัดหากันได้เลยนะครับไปดูคู่ที่1ในรายการเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแสนคมเกียรติลุ่งรัตน์หรือวอเวียงสะนะครับวันนี้เจอทางด้านสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์นะครับชกกันในพิกัด110 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแสนคมเกียรติลุ่งรัตน์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 110.2 นะครับลดไป 0.2 ส่วนทางด้านสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์นะครับชั่งน้ำหนักได้110 ปอนด์เท่าพิกัดเช่นเดียวกันนะครับส่วนสไตล์การชกของทางด้านสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์นะครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีชั้นเชิงชกสูงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์นะครับส่วนสไตล์การชกของด้านแสนคมเกียรติลุ่งรัตน์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็มีขวางหน้าดันแทงครับเหลี่ยมตัวดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสนคมเกียรติลุ่งรัตน์นะครับสำหรับฟอร์มหลังนะครับก็ ชนะน็อกทางด้านเพชรดำโปรมวยไทยหัวหินในยกที่ 2 วันที่ 4 ธันวาคม 2565 ที่ราชดำเนิน แล้วก็มาชนะน็อกทางด้านจิ้งจอกดำ AK5 พยัคฆ์มวยไทยเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2565 ที่ศูนย์ พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแสนคมเกียรติลุ่งรัตน์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์กันบ้างนะครับก็ไปชนะน็อกทางด้าน คำเพชรน้อยเกียรติหมู่ 5 เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2565 ที่สตูลนะครับในยกที่ 2 แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับมาชนะคะแนนทางด้านเพชรตะวัน TVK มวยไทยเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2565 ที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์นะครับสำหรับมวยคู่ที่1นะครับวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้านสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์นะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับยืนระยะมั่นคงฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีชั้นเชิงชกสูงนะครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสุวรรณมณีเกียรติอธิวัฒน์นะครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่2กันต่อเลยนะครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดหรืออเมืองกันตังนะครับนักชกจากจังหวัดตรังซ้อมที่ค่ายใหญ่เชยซีฟู้ดที่จังหวัดตรังนะครับวันนี้เจอทางด้านชิมงเอวะสปอร์ตยิมหรือ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสี่ยแขกกับเสี่ยโจโจ้ครับวันนี้ชกกันในพิกัด130 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับชั่งน้ำหนักได้ 130.5 ลดไป 0.5 ส่วนทางด้านชิมงเอวะสปอร์ตยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 130.2 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชิมงเอวะสปอร์ตยิมนะครับเป็นมวยสูงยาวครับเข่าดีแล้วก็อาวุธหลากหลายนะครับหมัดคมศอกคมมีขวางหน้าดันแทงด้วยนะครับนักชกจากญี่ปุ่นรายนี้ไม่ธรรมดานะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านชิมงเอวะสปอร์ตยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับเป็นมวยฟอร์มสดเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงขวางหน้าดันแทงแล้วก็ไปปลายนี่มีฮึดมีโต้ตลอดนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับ ครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านชายเล็กเกียรติ ต้นแก้วเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2515 ที่ราชดำเนินแล้วก็ชนะคะแนนทางด้านตะวันออกสีโอปอเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2515 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนทางด้านเพชรประดับมุมทะเลมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือ 3 ฟอร์มหลังของน่านเพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของน่านชิมงเอวะสปอร์ตยิมนะครับก็สดจากขั้วเหมือนกันนะครับก็ไปชนะนอกทางด้านเพชรนำชัย เสียเอกวีเซตเมื่อที่ 31 ตุลาคม 2012 ที่ราชดำเนินในยกที่ 3 นะครับแล้วก็มาชนะนอกทางด้านฤทธิ์ เดชเล็กวอวันทวีในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2012 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับมาชนะนอกทางด้านศิลาเงินลานาโฮนส์เลสเตอร์ลองในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านชิมงเอวะสปอร์ตยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านชิมงเอวะสปอร์ตยิมนะครับเป็นมวยนักชกจากญี่ปุ่นนะครับสูงยาวเข่าดีอาวุธหลากหลายอาวุธครบเครื่องวันนี้ผมมองว่าน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับยืนระยะดีกว่ามั่นคงกว่าอาวุธหลากหลายกว่าวันนี้ผมมองว่าตีอยู่ครับเข่าในเหนียวแน่นดีเหมือนกันนะครับคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านชิมงเอวะสปอร์ตยิมนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาละวันเงาะบางกะปิหรือใบคานวอแสงเทพหรือสอสมหมายหรืออันสุขุมวิทนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ด 99 อยู่กับเฮียตีทีเด็ด 99 นะครับอยู่สุทธิสารนี่เองนะครับวันนี้เจอทางด้านจอมใจนักสู้ยิมหรือโบวี่บ้านนักสู้หรือชอชนาทิพย์หรือสอสุรเดชนะครับชกกันในพิกัด 125 ปอนด์นะครับวันนี้เมื่อเช้านี้ทางด้านชาละวันเงาะบางกะปิชั่งน้ำหนักได้ 125 เท่าพิกัดพอดีส่วนทางด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 127.6 ลดไป 2.6 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับเป็นมวยพันดุนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางเฟี้ยงกระจกมีศอกแรงเข่าในล็อกตีมีเข่ายัดไส้อาวุธแรงทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านชาละวันเงาะบางกะปินะครับก็เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงต่อยหมัดฟันศอกเหมือนกันแล้วก็เป็นมวยขวาเข่าแหลมเปิดเกมสาดแข้งบู๊ดุดันกล้าแลกกล้าสวนครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ชาละวันเงาะบางกะปินะครับสำหรับฟอร์มหลังของชาละวันเงาะบางกะปินะครับก็ไปชนะคะแนนทางด้านฉลามขาวศูนย์กีฬาท่าเสาเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2015 ที่ศูนย์กีฬาพัฒนากีฬากองทัพบกนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนทางด้านซามูไรซีโอปอเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2015 ที่ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านชาละวันเงาะบางกะปินะครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านจอมใจนักสู้ยิมนะครับก็ ชนะน็อกทางด้านเพชรนำชัยเกียรติกาเสมในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2015 ที่อ้อมน้อย แล้วก็แพ้คะแนนนพเดชช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2015 ที่อ้อมน้อย ครับส่วนไฟล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนทางด้านแสนฤทธิ์สิงห์มาวินหรือประตักทองคำเมื่อที่ 7 ธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านจอมใจนักสู้ยิมนะครับวันนี้ลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดนะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงเตะขาเจาะยางเฟี้ยงกระจกครับโหดครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านจอมใจนักสู้ยิมให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวหรือเพชรขอนแก่นหรือเกียรติจันเขียวนะครับนักชกจากจังหวัดขอนแก่นแต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์อยู่ที่คลอง 8 ลำลูกกาหลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสี่ยชายสุโขทัยหรือคุณพัชนินมีจันทร์นะครับวันนี้เจอทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับน้องชายของทางด้านฉัตรเพชรสอภูลสวัสดิ์นะครับซ้อมที่ค่ายแสงมรกตนะครับ อยู่แถวราชดำเนินนี่ครับค่ายมวยแสงมรกตของจ่าทุยก็มีเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับลูกชายดูแลอย่างใกล้ชิดวันนี้ชกกันในพิกัด 122 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวชั่งน้ำหนักได้ 122.3 ลดไป 0.3 ส่วนทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 122.8 ลดไป 0.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับเป็นมวยฝีมือเหลี่ยมตัวดีแล้วก็เจ้าเล่ห์ครับเข้า ไวออกไวตีหัวเข้าบ้านครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับส่วนสไตล์การชกของน่านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแทงเข่าครับเหลี่ยมดีเคยชนะมาแบบ หืดจับเหมือนกันนะครับวันนี้เจอกันใหม่ครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับครับสำหรับฟอร์มหลังของน่านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวนะครับก็ พลิกชนะคะแนนทางด้านฉัตรพลอยสอภูสวัสดิ์เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2015 ที่ราชดำเนินแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านชาญฤทธิ์อกิจเกษมเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2015 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองและก็ไฟล่าสุดนะครับมาชนะคะแนนทางด้านขาวผ่องศักดิ์พินโยเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2015 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับก็เสมอกับทางด้านเทพทักษิณสสอนสิงห์เมื่อที่ 30 พฤศจิกายน 2013 ที่รังสิตแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2015 ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านซีอุยสิงห์มาวินเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2565 ที่ราชดำเนินแบบชูสวนครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับฝีมือคล่องตัวครบเครื่องแล้วก็ลูกถีบดีอาวุธหลากหลายเข้านอกออกไวครับแล้วก็เป็นมวยเจ้าเล่ห์นะครับฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีตีหัวเข้าบ้านครับประมาณนี้เลยนะครับครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์นะครับวันนี้ให้ 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียให้ 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ